สวัสดีครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ Check In with Alexaa จะพาเพื่อนๆไปทานอาหารรสแซ่บกับเมนูอาหารอีสานที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองในห้างหรู ในราคาเบาๆกับรสชาติที่บอกเลยว่าแซ่บมาก ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหลากหลายรสไก่ย่างหนังกรอบคอหมูย่าง ผัดหมี่โคราช น้ำตกหมูยอโบราณไข่เค็ม ลาบไส้กรอกอีสาน น้ำตกไก่ย่าง หรือจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน กับรสชาติเปรี้ยวเผ็ดหวานมันเค็ม อร่อยกลมกล่อมกับวัตถุดิบที่คัดสรรคุณภาพนำมาเสิร์ฟ ส่งตรงให้คนกรุงเทพได้ทานอาหารอีสานดั้งเดิมในราคาโคตรคุ้ม ทั้งเมนูคาวหวานกับบุฟเฟ่ต์ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมง ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check In with Alexaa ที่แซ่บคลาสสิก
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
สำหรับการเดินทางไปทานอาหารมื้อแซ่บกันในครั้งนี้ เราเลือกเดินทางโดย บี ที เอส มาลงที่สถานีพร้อมพงษ์ออกประตูที่หนึ่ง แล้วก็ลงมาที่ชั้น บี ของห้าง The EmQuartier ก็จะพบกับบันไดสวรรค์ที่พาเราไปเจออาหารรสแซ่บกันครับ ซึ่งอาหารในแต่ละเมนูมีวัตถุดิบจากสอขอนแก่น แต่ไม่ต้องขับรถไปถึงขอนแก่นก็แซ่บกันได้เลยนะครับ เพราะณตอนนี้มีอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพแล้ว แถมเป็นบุฟเฟ่ต์ซะด้วยสิ ถ้าใครชอบเมนูอีสานวัตถุดิบคุณภาพแถมทานไม่อั้นในระยะเวลา สอง ชั่วโมง มันก็ต้องร้านนี้เลยครับ ท้องเริ่มร้องแล้วตามไปเช็คอินพร้อมกันกับเราเลยครับ ทางนี้เลย
But I just slide right by that energy. Even when you feel
จะมาสี่คนห้าคนหรือว่าเป็นแก๊ง ก็มีรองรับกันนะครับ บรรยากาศร้านค่อนข้างจะกว้าง มีมุมให้เลือกนั่งอยู่เยอะ สะดวกอยากนั่งตรงไหนก็เลือกกันได้เลยครับ แถมที่นี่ยังมีกลิ่นไอของอีสานแท้ๆ ดูจากการตกแต่งของเพดานด้วยผ้าขาวม้า ก็ได้บรรยากาศในการทานอาหารอีสานมื้อนี้อยู่นะ แล้วยิ่งเห็นภาพอาหารประดับที่กำแพงก็ยิ่งเปรี้ยวปากครับ ไปส่องเมนูกันดีกว่า
You got a mind,
ใครทานเมนูไหน ชอบเมนูอะไร ลองดูกันครับ นึกไม่ออกก็ดูเมนูเด่นประจำร้านกันเลย หรือในส่วนของ signature ก็มีหลากหลายรายการนะ ส้มตำนี่ไม่ต้องพูดถึง มีเยอะแน่นอน ปีกไก่ไก่ย่างนี่เรียกว่าต้องไม่พลาดครับ อยากจะเลือกรับเมนู recommend มาทั้งหมดก็กลัวจะทานไม่ไหว เพราะจานที่นี่เสิร์ฟมาก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป อุ๊ย มีลาบไส้กรอกอีสานสอขอนแก่นด้วย รายการนี้ต้องไม่พลาดครับ วัตถุดิบที่เป็นแหนมก็มี หมูยอก็มา กับยำหมูยอโบราณไข่แดงเค็ม แล้วถ้าใครชอบทานซดน้ำแบบรสแซ่บอย่าลืมรายการนี้นะครับ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน อาหารจานเดียวก็มีนะครับ เป็นถาดก็มา ซึ่งรายการนี้จะสำหรับอาราคาร์ทเท่านั้นนะ กินส้มตำมันต้องข้าวเหนียว แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน มาเริ่มกันเลยครับกับรายการแรก ส้มตำไทยไข่เค็ม แล้วสำหรับท่านใดที่กังวลกลัวว่ามันจะเผ็ดนะครับ สามารถแจ้งกับทางพนักงานได้เลยนะ ส่วนตัวเราสูตรทางร้านเป็นแบบไหน ก็จัดกันมาแบบนั้นเลยครับ หากใครชื่นชอบข้าวโพด อยากให้ลองรายการนี้ครับ ส้มตำข้าวโพด ปรุงรสมาได้นัว หวานนิด เผ็ดนิด เปรี้ยวหน่อย อร่อยเลย แต่ถ้าหากใครชื่นชอบปูก็ต้องรายการนี้เลยครับ ส้มตำปู ถ้าอยากจะใส่ปลาร้าก็แจ้งได้ หรือถ้าท่านใดไม่โปรดก็บอกได้เลยครับ ซึ่งทั้งสามรายการจะทานคู่กับข้าวเหนียวหรือว่าขนมจีนก็อร่อยเลย มื้อนี้เราเลยออเดอร์มาเป็นข้าวเหนียวดำครับ แล้วข้าวเหนียวที่นี่ก็อร่อยนุ่มไม่ติดมือด้วย ดูสิครับ น่าทานเลยนะ มาลองทานคู่กับรายการนี้ก็โคตรอร่อยเลย ไส้กรอกอีสาน วัตถุดิบจากสอขอนแก่น เอามาทอดสีสันนี่สวยเลยนะ แล้วถ้าได้ทานคู่กับผักเครื่องเคียง ยิ่งเป็นพริกกะหล่ำหรือว่าขิง โอ้โห อร่อยเลิศแน่นอน ว่าแล้วก็ต้องเปิบ เอ้ย จัดกันเลยครับ ทานคู่กับขิงสักหน่อย แซ่บเลย ใครชอบทานคอหมูย่าง อยากให้ลองมาออเดอร์กันที่นี่ดูนะ เรียกว่าสไลด์กันมาแบบกำลังดีไม่หนาจนเกินไป เนื้อนุ่ม แถมเอามาทานคู่กับแจ่วเนี่ย อร่อยเลยนะ อ่า ต้องตบด้วยใบโหระพาด้วยนะครับ ก็จะอร่อยมาก มาเก็บงานความอร่อยกันก่อนครับ แล้วก็ตามมาด้วย ไก่ย่างหนังกรอบ แค่สีของหนังไก่ย่างก็กินใจเรามากแล้วครับ แถมเพิ่มความกรอบเข้าไปอีก ก็อร่อยเพิ่มเลยสิ เพราะถ้ารายการไหนอร่อย ก็สั่งกันได้เรื่อยๆ ขอทานหนังกรอบๆก่อนนะครับ รายการนี้ต้องไม่พลาด ผัดหมี่โคราชห่อไข่แบบให้ลุ้นหน้าตากันข้างใน แนะนำนะครับ ให้เอาเส้นแล้วก็เครื่องปรุงที่มีไม่ว่าจะเป็นพริก ถั่วหรือว่าน้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วทานดู อร่อยเลย อีกหนึ่งรายการที่สายซื้อชอบซดอย่าได้พลาด ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ที่นี่เลือกใช้กระดูกอ่อนๆทุกชิ้นเลยนะ เคี้ยวแล้วรู้สึกกรุบกรับกับรสชาติที่มีทั้งเปรี้ยวเค็ม แล้วก็เผ็ด โอ้โห นัวเลยครับ ทานกันแบบร้อนๆนะ บอกเลยว่าชุ่มคอ เมนูนี้ดูธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดา ปีกไก่ทอดน้ำปลาทานเป็นกับแกล้มเอ้ยเป็นกับข้าวเนี่ย อร่อยเลยครับ รสชาติกรอบนอกนุ่มในหวานเค็ม จกข้าวเหนียวมาทานคู่กัน อร่อยเลย สำหรับเมนูนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ นั่นก็คือยำหมูยอโบราณไข่แดงเค็ม เพราะนอกจากจะเป็นหมูยอชั้นดีของสอขอนแก่น การปรุงรสที่นี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ ขอพักยกกินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ หน้าตาอาหารอดใจไม่ได้จริงๆ เกเรได้ไม่นาน พนักงานก็มาเสิร์ฟอีกหนึ่งรายการโปรดครับ ข้าวคอหมูผัดพริกเกลือ รายการนี้เรามีออเดอร์เพิ่มในส่วนของไข่ดองเข้าไปด้วย เพราะถูกใจกับคอหมูย่าง เราก็เลยคิดว่าเมนูนี้ก็น่าจะทำอร่อยอยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องจัดซะหน่อย และแล้วก็ไม่ผิดหวังครับ ทานคู่กับข้าวหอมมะลิเนี่ยฟินไปอีก และแน่นอนเมื่อไก่ย่างหนังกรอบอร่อย ก็ลองจัดรายการนี้ดูสักหน่อยครับ เป็นน้ำตกไก่ย่าง คลุกเคล้าได้อร่อยซึมเข้าไปถึงตัวไก่เลยนะ มันต้องลอง ใครชื่นชอบไส้กรอกอีสานมาลองรายการนี้กันครับ ลาบไส้กรอกอีสานสอขอนแก่น ส่วนตัวเราเป็นคนชอบข้าวคั่วอยู่แล้ว เมื่อมันบดได้พอดีแล้วเอามาคลุกเคล้ากับเนื้อที่มีคุณภาพ และเครื่องปรุงที่ครบรส เมนูนี้ก็มีเสน่ห์อยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะ เมื่อมาเต็มโต๊ะก็ได้เวลาแห่งความฟินกันแล้วครับ จานนั้นก็อร่อย จานนู้นก็อร่อย จานนี้ก็อร่อย พร้อมกลิ้งกลับบ้านเลยนะ จัดกันไปหนำๆในสองชั่วโมงเลย เมื่อจบของคาวก็ต้องตบกันด้วยของหวาน มาลองรายการนี้เลย เป็นเฉาก๊วยนมสด แต่ถ้าใครไม่ชอบนมสดก็มีแบบเป็นน้ำเชื่อมนะครับ มาแบบสูตรโบราณกันเลย อร่อยแค่ไหนดูแววตาของความสุขในการกินซะก่อน แล้วก็ไม่รอช้า ทานของหวานล้างปากกันไปเลยครับ ถ้าติดใจอยากเบิ้ลรายการไหนก็ออเดอร์กันได้ในระยะเวลา สอง ชั่วโมง มาถึงตรงนี้ถ้าใครสนใจแนะนำให้ทำการเช็คโปรโมชั่นกันก่อนเลย สำหรับเราซื้อผ่าน Hungry Hub รวม soft drink ในราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่วนเวลาเปิดบริการบุฟเฟ่ต์จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่บ่ายสองยาวไปจนถึงหนึ่งทุ่มสี่สิบห้า แต่ถ้าอยากทานตอน สิบโมงเช้าก็ต้องเสาร์อาทิตย์นะครับ หากใครอยากเช็คอินอยากมาแซ่บฟินแบบเราก็จัดกันเลย หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย